โอ้ยนี่โทรดูสิจังหวัดเรามีภูเขาไฟด้วยนะ ดูสิดูสิ
ไหน จริงเหรอ อ้าว จังหวัดเรามีภูเขาไฟด้วยเหรอ
มีสิ เพิ่งรู้เหรอ
อ้าว ก็ไม่รู้อ่ะ
ก็ดูสิ งั้นเราไปดูกันไหม ไปกัน
ไปสิ
งั้นเราไปกัน ไป
ไป แล้วตอนนี้เรามาถึงที่ไหนกันแล้วเนี่ย
ตอนเนี้ยพวกเราอยู่ที่ก้นปล่องภูเขาไฟแล้ว ดูสิ นั่นไง
นี่เหรอ ใช่บัวภูเขาไฟหรือเปล่า
ไม่ใช่หรอกวัวมากินหญ้าที่ปล่องภูเขาไฟเฉยๆ
เหรอ
อ้าวแล้วบุรีรัมย์มีภูเขาไฟได้ไงล่ะ
อ่ะนี่ไงปากปล่องภูเขาไฟเขากระโดง มีอายุประมาณ 300,000ถึง 900,000 ปี สูงจากระดับน้ำทะเล 283 เมตร มีพื้นที่อยู่ 120 ตารางกิโลเมตร พื้นที่บริเวณปากปล่องภูเขาไฟปะทุ 1.3 ตารางกิโลเมตร เป็นรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวยอดเนิน ยอดเนินเขาขอบปล่องด้านทิศใต้เรียกว่าเขาใหญ่ ส่วนยอดเนินทางทิศเหนือ เรียกว่าเขาน้อยหรือเขากระโดงนั่นเอง บริเวณนี้เป็นปล่องปะทุคือบริเวณที่เป็นหุบเขา ปัจจุบันมีสภาพเป็นหลุมขนาดใหญ่ และร่องรอยการถูกทับถมเป็นเวลามานานแล้ว
โอ้โห ดีนะที่เราเกิดไม่ทัน ไม่งั้น ไม่งั้นเราคงตายคาปล่องภูเขาไฟไปแล้ว
ใช่ เราเห็นด้วย
มาเราไปกันเถอะ
มอน
เดี๋ยว เอาใหม่ อ่ะพอ
พอพอ พอพอเล่นนายไม่ได้
ไหนเรามาดูไหม
เล่นนานได้เวลาจำกัดมีเวลาจำกัดนู่นกระโดดไปโกโก้เลย
เอาใหม่อีกที ไอโอมาอ่ะเดี๋ยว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 อ่านี่
ถ่ายรูปเนอะ
สาม สอง
โอ้โห ดีนะที่เราเกิดไม่ทันไม่งั้นเราคงตาย
คนตั้งมากมา ย แต่ทำไมทำไมต้องเป็นเธอคนที่เราไม่
สอง
อ่า นี่ไงถึงแล้วปล่องภูเขาไฟเขากระโดง
ควรให้ใจ
อ้าว ถึงแล้วเหรอ
แต่ยิ่งห้ามก็ยิ่งฝันละเมอ
ถึงแล้วสิไปดูกันไหมล่ะปะ
แต่ว่าเขามีเจ้าของอยู่แล้วเราก็รู้จักแต่รักมันไม่เคยฟังหรอกเหตุผล
ปะ
ความรู้สึกแทบเก็บไม่ไหว แต่ไม่รู้จะทำยังไงใจมันก็สับสน เก็บความลับที่มีในใจเอาไว้ไม่